สวัสดีครับน้องวันลานะครับกับข้าวพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับเรียนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์ที่4พฤษภาคม 2567ครับ เรามาแรกครับว่าอากาศเป็นพื้นบ้างครับ ซึ่งวันที่ภาพแรกนะครับยังคงเห็นนะครับลักษณะของความกดอากาศต่ำนะครับเนื่องจากความร้อนนะครับ ปกคลุมนะครับประเทศไทยตอนบนนะครับบวกกับมีลมตะวันตกนะครับ พัดปกคลุมทาง ประเทศตอนบนนะครับลักษณะเช่นนี้ทำให้เกิดลักษณะของพายุฤดูร้อนนะครับจะมีคำเตือนของกรมอุตุนะครับออกมานะครับให้ประชาชนนะครับในพื้นที่ของภาคเหนือภาคอีสานนะครับทางประเทศไทยตอนบนรวมถึงกรุงเทพมหานครครับให้ระวังเรื่องอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับในระยะนี้นะครับถึงวันที่7นะครับส่วนภาคใต้บ้านเรานะครับยังเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้อยู่นะครับทำให้มีฝนได้นะครับในบางแห่งนะครับ กลับมาถึงแผนที่ ภาคใต้ต่อใต้ดาวเทียมนะครับเราจะคงเห็นเมฆนะครับทางภาคใต้นะครับตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปนะครับ กลับมาแลกลุ่มฝนนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางครับพัดปกคลุมนะครับทาง ทะเลนะครับอ่าวไทยนะครับหน้าชายฝั่งของจังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็บริเวณของอำเภอเกาะสมุยนะครับมีแนวโน้มนะครับเคลื่อนตัวห่างออกจากฝั่งไปครับ กลับมาแลฝนนะครับจากเรดาร์สินฟ้าเวลาล่าสุดนะครับ การหงเห็นนะครับกลุ่มฝนนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับพัดปกคลุมนะครับตามทะเลทางบ้านนาชายฝั่งของกระบี่นะครับตรังแล้วก็สตูลนะครับมีครับเคลื่อนตัวห่างจากฝั่งไปนะครับส่วนอีกด้านบนนะครับมีกลุ่มฝนนะครับเล็กน้อยทางอำเภอเกาะสมุยนะครับแล้วก็ทางทะเลอ่าวไทยนะครับมีแนวโน้มห่างจากฝั่งไปครับ มาแลอุณหภูมิกันบ้างนะครับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่ 40.8 องศาเซลเซียสนะครับที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้นะครับวัดได้ที่ 23.4 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับ กลับมาแลรายงานปริมาณน้ำฝน24ชั่วโมงนะครับของฝนนะครับตั้งแต่7โมงเช้านะครับของเมื่อวานนี้จนถึง7โมงเช้าของวันนี้นะครับแล้วก็กลุ่มฝนนะครับเล็กน้อยถึงหนักนะครับในบางแห่งนะครับปริมาณสูงสุดได้ที่ 47.8 มิลลิเมตรนะครับที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ กลับมาถึงพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ หลังจากลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ครับในวันนี้นะครับยังคงมีอากาศร้อนนะครับในช่วงกลางวันแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองได้นะครับในว่างบ่ายถึงค่ำนะครับมาแลรายจังหวัดกันบ้างครับ จังหวัดชุมพรนะครับเปอร์เซ็นต์ของฝนนะครับอยู่ที่ 10% ของพื้นที่นะครับส่วนสุราษฎร์ธานีลงไปนะครับอยู่ที่ 20% ของพื้นที่นะครับทำให้อุณหภูมินะครับวันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ 25-28 องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-39 องศาเซลเซียสนะครับคำเตือนนะครับตอนนี้นะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับก็ห้ามประชาชนนะครับระมัดระวังเรื่องของอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงด้วยนะครับ ครับมาแลลมกันบ้างครับลมนะครับเป็นลมจากทะเลวันนี้ลมนะครับค่อนข้างจะแปรปรวนนิดนึงครับความเร็วลมอยู่ที่10ถึง30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทะเลค่อนข้างจะเรียบนะครับ ครับมาแลการขาดไม้ภาคใต้ฝั่งออกตอนบนนะครับตั้งแต่เพชรบุรีถึงสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้จนถึงพรุ่งนี้นะครับฝนยังคงน้อยครับอยู่ที่ 10% ของพื้นที่นะครับส่วนวันที่6ถึง8นะครับเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 40% ของพื้นที่ครับส่วนวันที่9ถึงวันที่10นะครับฝนก็เริ่มลดลงนะครับเป็น 20% ของพื้นที่ครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งออกตอนล่างนะครับตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมานะครับวันนี้นะครับวันที่5นะครับอยู่ที่ 20% ของพื้นที่นะครับส่วนวันที่6ถึงที่8เนี่ยครับฝนจะเพิ่มขึ้นเป็น 40% ของพื้นที่นะครับส่วนวันที่9ถึง10เนี่ยครับฝนจะเริ่มลดลงครับเหลือ 20% ของพื้นที่ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบรายงานค่าพยากรณ์อากาศภาคใต้เป็นภาคใต้ตะวันออกเพียงแค่นี้ครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้ทางเพจหรือทาง YouTube ของเรากันนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว